วิธีทำ <laughs> ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ไว้วันหลังเราจะมาทำให้ดู อันนี้ลูกชิ้นที่เห็นนี่ก็คือลูกชิ้นไก่นะคะ ก็เป็ดเนี่ยค่ะ เป็ดเป็นเป็ดแบบ เป็นเป็ดย่างที่เราซื้อมาจากฟู้ดแลนด์นะคะ เขาจะมีน้ำราดมาให้ เราก็ต้มน้ำซุป แล้วก็น้ำราดใส่น้ำตาลกรวดใส่เกลือ ซอสแม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาว รากผักชี หอมหัวใหญ่ แล้วก็หัวไชเท้าเนี่ยค่ะ แล้วก็เคี่ยวประมาณสัก2 ชั่วโมงค่ะ ก็จะเปื่อย ปรุงรสตามเราชอบเลยนะคะ ไม่ต้องเค็มมาก เพราะเราต้องมาปรุงรสข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เปื่อยแล้วเราก็จะใส่ลูกชิ้นไก่ลงไปนะคะ ลูกชิ้นไก่ นี่ค่ะ เตี๋ยวเป็ด เส้นเราก็มีเนี่ยค่ะ ผักเราก็มีถั่วงอกกวางตุ้ง ผักโรยหน้า แล้วก็เส้นก็มีหมี่หยกกับหมี่ขาวนะคะ ที่บ้านกินอยู่2เส้นก็เลยไม่ได้ซื้อมาเยอะ แล้วก็มีน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำส้มที่เราดองไว้ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงน้ำตาล น้ำปลา กระเทียม เจียว พริกไทย พริกแค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นเป็ดย่างที่เรามาตุ๋นนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นไก่ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ อันนี้บางจะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เตี๋ยวเป็ดเส้นอะไรบ้าง
เส้นหมี่
บางต้องวางตะกร้อก่อนแล้วก็มือสองมือดึง
ใส่ผัก น่องนี้ไม่เอ่ยใช่น่องก่อน
ตักเกิดถ่ายเอง
ใส่พริกหน่อย
ไม่ใส่พริกไทยกระเทียมเหรอ กระเทียมพริกไทยไม่ใส่เหรอ ใส่แล้วเหรอ
ใส่ทีหลัง ได้แล้ว เรียบร้อย สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ขอร้อน